สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อู่ ก.เกรียงไกรค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาชมช่อง YouTube ของเราค่ะสำหรับวันนี้ค่ะแน่นอนค่ะ รถเสร็จใหม่สวยๆแบบนี้นะคะ พร้อมใช้งานพร้อมลุยงานวันนี้เลยค่ะ เป็นวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะเป็นเป็นงานกึ่งเกษตรนะคะ ลูกค้าได้มาสั่งจองไว้ตั้งแต่หัวลากคาซีนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าสั่งจองไว้ตั้งแต่หัวลากคาซีก็คือคันแบบประมาณนี้นะคะ นี่คือลูกค้าสั่งจองไว้ แล้วก็เสร็จพร้อมใช้งานเป็นแบบนี้เลยนะคะ เสร็จพร้อมใช้งานก็ตามสเปคที่ลูกค้าต้องการเลยสำหรับคันนี้ค่ะ ลูกค้าได้สั่งจองไว้เป็นเมกานะคะ เป็นอ่าเมกานะคะ เครื่องคู่ตัวนะคะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงคอมมันเร็วนั่นเองค่ะ เป็น เจ โอ ห้า ดี นั่นเองเนาะนะคะ เป็นอ่าลูกค้าไปวิ่งเกษตรนะคะสำหรับคันนี้เนาะเป็นการไปขนมันนะคะ ขนอ้อยนั่นเองค่ะ ไปที่จังหวัดชัยภูมิค่ะสำหรับคันนี้นะคะ แต่งเป็นราวไฟสามชั้นมิชลินสองตัวด้านบนค่ะ กระจกเป็นขากระจกจอจานนะคะ แล้วก็เป็นอ่ากระจกนาซาเต็มราวนะคะ ฟิล์มนะคะติดเป็นฟิล์มประหลอดนั่นเองค่ะนะแล้วก็ใบปัดน้ำฝนนะคะเป็นไทเทนะคะ เข้ากับสีตัวรถมากๆเลยอ่ะแปลงหน้าเป็นวิกเตอร์นั่นเองค่ะนะคะ แล้วก็เป็นกันชนย้ำหมุดค่ะสำหรับคันนี้สวยจัดเต็มประมาณนี้เลยนะคะ เป็นสีน้ำเงินมุกนะคะสำหรับคันนี้อ่ามาดูช่วงข้างนะคะของคันนี้กัน ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจดั้มเกษตรนะคะ กึ่งเกษตรนะคะ แวะมาชมกันได้เลยที่อู่ ก.เกรียงไกร หรือโทรมาสอบถามกันได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า เก้า สอง แปด เก้า สอง สี่ ค่ะอ่าชุดแต่งของด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นกันศาสตร์เบ้ามือเปิดนะคะ แล้วก็ปังตอนนั่นเองค่ะ คันนี้จะเป็นหัวตอนเดียวนะคะ ถ้าเป็น เจ โอ เจ็ด ถ้าเป็น เจ โอ ห้า ดี เครื่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงนะคะ จะเป็นหัวตอนเดียว โอ้โห ภายในสวยจัดเต็มมากๆเลยค่ะ สีน้ำเงินนะคะ เข้ากับสีตัวรถมากๆเลย เบาะน้ำเงิน วี พี นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ครอบพวงมาลัยนะคะ ก็ทำเป็นสีน้ำเงินให้กับลูกค้านั่นเอง หัวเกียร์ครอบหัวเกียร์เราก็ใส่สีน้ำเงินให้เข้ากับชุดภายในเลยนะคะ แล้วก็จะมีนะคะของแถมเป็น ดี วี ดี Android ให้เพิ่มนะคะ แล้วก็ปูพื้นนะคะ วี พี ยาวจัดเต็มอย่างนี้เลยนะคะ กรองนอกกรองในนะคะ แถมให้เพิ่มอีกหนึ่งชุดนั่นเองค่ะอ่าภายในสวยจัดเต็มแบบนี้เลยนะคะ แน่นอนค่ะ ออกจากอู่ ก.เกรียงไกรไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นข้างนอกข้างในภายนอกภายในนะคะ หรือการเก็บรถนะคะอ่าสีนะคะเป็นสีน้ำเงินมุกนั่นเองค่ะ ลูกค้าดูได้เลย อันนี้คือเราใส่มุกนะคะ ไม่ใช่น้ำเงินทั่วไปอ่าคันนั้นจะเป็นน้ำเงินธรรมดานี่แต่คันนี้จะเป็นน้ำเงินมุกอ่าประมาณนี้เลยนะคะ สวยงามจัดเต็มเลยนะคะสำหรับกระบะของคันนี้นะคะ ความยาวอยู่ที่สามเมตรแปดสิบค่ะ สูงนะคะอยู่ที่เมตรแปดสิบนั่นเองค่ะ ฝาข้างนะคะ ตัวนี้ฝาข้าง หกสิบ นะคะ แล้วก็ระแนงนะคะจัดให้เป็น ห้า ไม้ เป็นกึ่งเกษตรนั่นเองค่ะ จะไม่สามารถถอดออกได้เลยนะคะ ด้านข้างเพราะลูกค้าทำเกษตรล้วนเลย แต่ถ้าลูกค้าบางท่านนะคะ เอาไปขนดินด้วยก็จะระแนงสามารถสั่งได้ ถอดออกได้กี่ชั้นนะคะ ทางนี้ทำให้ตามสเปคนะคะสำหรับกึ่งเกษตรเกษตรหรือเกษตรล้วนเลยจะทำตามสเปคที่ลูกค้าต้องการนะคะ ต้องสั่งนะคะ ต้องสั่งเท่านั้นเนาะจะไม่ได้ทำไว้เลยนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะลูกค้าใช้เวลาในการขึ้นนะคะไม่นานนะคะใช้ ใช้งานนะอ่ะท่านใช้งานหนังแน่นอนค่ะ การเชื่อมนะคะของทางอู่ก็จะเป็นการเชื่อม ซี โอ ทู ให้ทั้งลำเลยนะคะ อ่าแล้วก็จะเป็น ท่อนะคะเป็นท่อเอสนั่นเองค่ะ กันหมาเป็นกันหมาของ เอ่อ แบบถูกระเบียบนะคะเดี๋ยวนี้ขนส่งค่อยใส่แบบนี้กันเนาะนะคะยางนะคะเป็นยางใหม่เลยทั้งหกเส้นนะคะยางแปดสองห้าขอบกระทะสิบหกนั่นเองค่ะ อ่ากระทะมีขอบนะคะเป็นขอบสิบหกนะคะแล้วก็ใส่ดุมล้อใส่น็อตล้อนะคะตัดกับสีตัวรถนะคะเป็นสีแดงนั่นเองค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะทรงของคันนี้อ่ะ กระบะของคันนี้นะคะเป็นกระบะทรงสามมิตรล้นคู่นะคะกระดูกข้างใส่กระดูกข้างเพื่อความคงทนนะคะเพิ่มมากขึ้นเพื่อความแข็งแรงมากขึ้นนะคะปกติแล้วซัมมิตธรรมดานะคะเราก็ทำเนาะแต่ถ้าลูกค้า อยากได้ธรรมดาก็ไม่ต้องสั่งใส่กระดูกข้างนะคะแต่ว่าเราที่อู่จะใส่กระดูกข้างให้นะคะเพราะว่าเพื่อความคงทนนะคะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองเนาะ ประมาณนี้ค่ะมาดูคัสซีของคันนี้ค่ะลืมให้ดูเลยคัสซีของคันนี้เป็นคัสซีนอกนะคะสวยแวววาวอย่างนี้เลยค่ะนะลูกค้าไม่มีผุเลยนะคะแหนบเราเสริมให้เรียบร้อยนะคะสามารถขนได้เลยสิบตันนะคะมากสุดเนาะนะคะก็ตามน้ำหนักนะคะของ ตามน้ำหนัก อ่าระเบียบนั่นเองค่ะตามกฎระเบียบของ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 เราเนาะของของที่ไทยนะคะก็ไม่เกินอ่า สิบตันนะคะเอ้ยบรรจุนะคะไม่เกินสิบตันนะคะถ้ารวมกับ ตัวรถไม่แน่ใจลูกค้าอันนี้ขอขอไปศึกษาใหม่ก่อนนะคะเพราะส่วนมากเราจะไม่ค่อยได้ขนอะไรนะคะส่วนมากจะทำรถอย่างเดียวนะคะอ่าเดี๋ยวขอไปศึกษานะตรงนี้ก่อนเนาะแต่ว่ารถของเรานะคะสามารถบรรจุได้สิบตันนั่นเองค่ะ อ่ะ ก็จะเป็นฝาท้ายนะคะ สวยแบบนี้เลยนะคะก็จะมี ดันท้ายกันหงายนะคะให้เรียบร้อยผ้าใบเต็มผืนค่ะแล้วก็ไฟนะคะเป็น แอล อี ดี นะคะไฟท้ายแบบใหม่เลยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ อ่าส่วนข้างหลังนะคะสามารถถอดระแนงออกได้นะคะไฟท้ายฝาท้ายเปิดปกติค่ะอ่าฝั่งนี้จะมืดๆหน่อยนะคะเพราะว่าจอด ในที่ร่มนะคะกลัวฝนตก ถังน้ำมันประมาณหนึ่งร้อยลิตรได้ค่ะ แบตเตอรี่เราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ทั้งสองลูกเลยนะคะ กรองนอกกรองในนะคะ เราแถมให้อยู่แล้ว โซล่ากรองโซล่ากรองดักน้ำนะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่เลยทุกคันนะคะ น้ำมันเครื่องน้ำมันอ่าเฟืองท้าย เอ้ย น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์นะคะ เฟืองท้าย อันนี้เราทดให้นะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ ไอ ดี อุทิยาเราจัดให้นะคะ แล้วก็ทำเยอะมากๆนะคะ ทำค่อนข้างจะ ดูแลตรงนี้ดีมากๆค่ะ ลูกค้าแนะนำเลยนะคะ ไม่ไม่ บอกเลย <laughs> ต้องบอกว่ายังไงดี เราใส่ใจให้ทุกขั้นตอนอย่างแน่นอนค่ะ ลูกค้าทำออกไปลูกค้าใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็ใช้งานได้ยาวๆเลยนั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นงานกึ่งเกษตรเนาะนะคะ สวยจัดเต็มขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูภายในของฝั่งนี้กัน อ่า ภายในฝั่งนี้โอ้โหนะคะ ต้องโอ้โหเลยนะคะ เพราะว่า วี พี จัดเต็มสวยหนักมากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เข้ากับสีตัวรถมากๆ อันนี้คือลูกค้าสั่งนะคะ อันนี้คือสเปคตามสั่ง ถ้าสเปคตามสั่งแล้วลูกค้าบอกเลยว่าสวยจัดเต็มมากๆค่ะ อืม ถ้าสเปคตามสั่งก็ได้ตามสั่งตามสไตล์ที่ชอบเลยนะคะ ถ้าทำไว้กับทางอู่เนาะ ทางอู่ก็จะบอกว่าสวยแบบนี้ก็ทำแบบนี้ไว้นะคะ แต่ถ้าเป็นลูกค้านะคะ ชอบแบบไหนเนาะ คนเราจะชอบไม่เหมือนกันนะคะ ก็มาสั่งได้เลยนะคะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ แถมได้รถใหม่ไปเลยนะคะ ทำเสร็จใหม่สดใหม่ไปเลยนะคะสำหรับนะคะคันนี้เดินทางไปที่จังหวัดชัยภูมิฝากติดตามผลงานอู่กอเกรียงไกรด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้ลูกค้าเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ เฮงๆรวยๆกิจการรุ่งเรืองค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าอยากได้รถสวยๆแวะมาชมกันได้เลยที่อู่กอเกรียงไกรหรือโทรมาสอบถามกันได้ ทักแชทกันเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ